สวัสดีพี่น้องครับ ถึงงานแล้วนะครับ สถานที่วันนี้กว้างขวาง วัดบึงทองหลางพี่น้อง ข้างหลังเป็นโรงเรียน ป๊าด ตึกบักใหญ่ วัดบึงทองหลางนะครับ ลาดพร้าว 101 มาเด้อพี่น้อง เล่นตั้งแต่ 6 โมงนะครับ ก็เลยมาเตรียมสถานที่ไว้แหน่จักหน่อยมื้อนี้ครับพี่น้อง หากินข้าวกินน้ำท่าแล้วก็เตรียมจัดคงจัดของนะครับผม ทีมงานเรา หาหม้องอยู่หม้องนอนลำบาก มื้อคืนงานยกเลิก อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ชีวิตหมอลำ เอาทางหลังก็มีอั่นเวทีอิหยังจั่งซี้ ลุยต่อพี่น้องนะครับ ไคแหน่มีหม้องนอนมีศาลาเอยโน่นนี่นั่นข้างใน โอ้ย ได้หม้องนอนไคอยู่ซั้น แดนเซอร์ทีมงานเรา แต่ละคนพี่น้อง ใช่ล่ะ โอ้ย นั่งในนี่ตั่ว นั่งในนี่ก็มีพี่น้อง พอดีตากชุดเนาะ พอดีได้ตากชุดซั้นดอก มันแดดพอดีได้ตากชุด เจ้านอนไสมื้อนี้
ข้อย
มื้อคืนเย็นอยู่บ่มื้อคืน ก็พออยู่เนาะ แต่ว่า
พัดลม 14 โตไหม
โอ้ จุ่มใส่เจ้าผู้เดียวเองนะ
เออ พัดลม 14 โต
ก็บ่ไหว โอ้ย จนว่าเปียก คอนวอยเราสู้ๆ กำลังใจพี่น้อง บ่ไหวแล้วแดดมัน พอดีอั่น สิ่งที่ดีของแดดก็คือได้ตากชุดพี่น้องแต่ละคนพู้น สิตากความอับความหยังออก แต่ว่าผลเสียก็คือนี่ล่ะ พี่น้อง มีฮอดเวทีอันนี้ทางหลัง มินิบ่ โอ้ย นี่ล่ะพี่น้อง ลานกว้างมากเลย ลานปูนอย่างดีนะครับมื้อนี้ พี่น้องเราบ่ต้องห่วงนะครับ มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นว่าพาสตาร์ตตั้งแต่ 6 โมงเลย เอาลงได้บ่นั่น
เอาว่าแม่นไผ
สวัสดีครับ ใครเนี่ยถามว่า มาฮอดก่อนย้านนั่น มาหาหม้องจอดรถไว้ ย้านบ่มีหม้องจอดซั้นเดะ มันแฮ่ง เขาเจ้าว่ารถมันสิติด แม่น
อันเจ้ามาทีหลังนี่บ่มีหม้องจอดอีหลีเด้
บ่เขาเจ้าว่าเทิงบ่มีหม้องจอดเทิงเราเล่นแต่วันพร้อมมื้อนี้เราเล่นแต่ 6โมง
แม่นเขาเล่นแต่เว็นครับเล่นแต่6 โมงนะครับ
แม่น
นี่พระเอกโบ้มาถึงแล้วนะครับผม
สวัสดีพี่น้องครับ
ครับผมทั้งเพจใหญ่นะครับกำลัง
โอ๊ยสวัสดีครับ
ไล่ให้พี่น้องเบิ่งอยู่
แม่น
นะครับ
ก่อนสิออกมาไวก็คือแบบมาเตรียมหม้องอยู่หม้องเซาแล้วก็ กินข้าวกินน้ำเตรียมพักผ่อนท่ามันจั่งสิบ่ได้ฟ้าวเวลารถติดรถอะขนาดมาว่างหั้นยังรถติดเลยเดะ
อย่าว่าเมื่อคืนนี่ขนาดมาช่วงตี 2นี่ยังรถหลายแล้วก็ทางมันแคบนำ
อืม นั่นแหล้ว แม่นเทิงเฮ็ดใหม่เทิงอิหยังสารพัดมันก็เลยอันนั้น
แม่นทั้งทางเฮ็ดใหม่ทั้งทางแคบนะครับพี่น้อง
จั่งว่านี่ล่ะ
นะครับผู้ใดสิ
ย้านรถติดรถหยังมาฮอดเราก็ได้มา
แม่นครับผม
สแตนด์บายท่าพี่น้องแหล้วตั้งแต่ก่อน6โมง5โมงนี่คือเริ่มแต่งหน้าเลย
แม่นครับอย่าว่า5
แม่น
โมงดอก4 โมงก็เริ่มแต่งหน้าแล้วครับ
แม่นแดนเซอร์เราก็เอาลังลงนี่เตรียมเอาลังลงแล้วเดะนี่
นะครับ แม่น แม่น
คือแบบเร็ว
คือ เบิ่งครับพี่น้องคือตอนนี้คือเต็นท์ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับเต็นท์ทางด้าน
อัดให้พี่น้องแต่6โมงเลยตะเว็นบ่ทันตกดินเรายาวเลยทางนี้มื้อนี้
แม่น แม่น ตะเว็นบ่ทันตกดินคือเฮายาวตั้งแต่6 โมงเลยครับพี่น้องนะครับคือมื้อนี้เสดิร์ดกันคักแน่นอนนะครับเพราะว่า6
แม่น
โมงแลงจนฮอดเที่ยงคืนนะครับ
แม่นแล้ว
เฮาสิบ่ให้เวลามันเสียเปล่านะครับพี่น้องคือ ไอ้ยามมื้อคืนก็สุดวิสัยเนาะ
แม่นจักสิว่าจั่งใด
เส้นลาดพร้าวรถติดเด้อไอ้สร้าง แม่นบ่
เทิงเฮ็ดใหม่เทิงถนนนั่น
เทิงเฮ็ดใหม่เทิงถนนแคบครับพี่น้อง
รถแล่นสวนกันบ่แม่นเส้นข้าวปุ้น
แม่น นะครับ เอาพี่น้องจั่งใดก็ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
ครับผมเทิงให้กำลังใจบอสเทิงให้กำลังใจทีมงานนะครับ
ให้กำลังใจกันเนาะ
ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหลังอาจารย์คอนวอยทีมงาน
ผู้จัดพร้อม
ผู้จัดทั้งทีมงานสาวน้อยทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับทุกๆชีวิตนะครับ
ทุกๆแผนกเนาะคือว่าหั้นล่ะ
เพราะว่า
สู้อีหลีพี่น้องอาชีพเรามันได้มาเป็นแบบนี้แล้วเราต้องสู้
แม่นครับ
เลือกบ่ได้ก็ต้องสู้อย่างเดียวพี่น้องสถานะแฮ่งสถานการณ์แนวนี้พร้อม
แม่นครับผม แต่ขนาดอย่างมื้อเช้านี่เดะผมไปซื้อพาแม่นุ่นไปซื้อกับข้าวเดะ
อืม
กิโล2 กิโลใช้เวลาซื้อกับข้าวน่ะบ่โดนดอกแต่ว่าใช้เวลาออกไปกับเวลากลับมานี่มันโดน
อืมขนาดว่ายามมื้อเช้าติแต่ดึกบ่
แม่นขนาด7 โมงนะครับผม7 โมงแล้วคือจริงๆแล้วคือช่วงประมาณตี 5ตี 5 6 โมงนี่คือผมว่ารถมันสิติดผม
อืม
เวลาคนถ้าบ่แม่นวันเสาร์อาทิตย์นะ
อืม
คนสิเฮ็ดงานเที่ยวเฮ็ดงานเที่ยวเฮ็ดงานนะ
บ่ว่าดอกจักหน่อยนี่คันพี่น้องคันหมอลำเราก็พากันออกมาตอน4โมง5โมงนี่โอ๊ยบ่ฮอดง่าย
ผม โอ๊ยเรียบร้อยเลยครับผมนะครับ
ผู้ใดขึ้นก่อนผู้ใดลำเรื่องก่อนนี่ก็ต้องฟ้าวมาก่อนแหล้วผู้
แม่น
ใดขึ้นช่วงแรกแรก
แม่นครับผม
ก็ต้องฟ้าว
นะครับ
บ่ซั้นบ่ทันแฮ่งเป็นงานอันนี้เพิ่นอยู่แล้ว
แม่น แม่นครับผมนะครับ อย่าลืมมายาวกันนะครับพี่น้องสำหรับค่ำคืนนี้นะครับที่นะครับ
วัดบึงทองหลาง
วัดบึงทองหลางลาดพร้าว101 101นะครับ
แม่น แม่นแล้ว
นะครับชื่อว่า101ก็ว่า101คืออยู่ไกลแท้ 101 101 คือสิอยู่ในกรุงเทพนะครับ
พี่น้องเพิ่นสิตีรถคืนอีสานบ่ไหวเดะติ
สิขึ้นอีสานบ่ไหวนะครับผมไปเบิ่งมาแล้วครับโอ
แม่น เอาเตรียม้ของก่อนครับพี่น้อง
ครับได้พระเอกโบ้เพิ่นไปเตรียมของไปนะครับเพื่อเซตระบบของตัวเองก่อนนะครับ
แม่น เตรียมเจ้าของไว้ก็สำบายพี่น้องแต่งของไว้ เอาเลย กินก่อนโลดผู้สิได้ยกนั่น เอ้าคือเห็นนางเอกไปไสล่ะนางเอกพี่น้องถามหา โอ๊ยเนาะมีแต่เพิ่นถามหานั่นน่ะ
อะไรก็พี่จ๋า
อันน้องหอม เอ้าคือเข้าทางใดนี่ มาหาน้องกันหอมก่อน ไปเบิ่งไปคลิปเจ้าของนั่นน่ะ
บ่ได้เบิ่งได้เสียเบิ่งที่ใส่
เอาในช่องนี่บ่เอาบ่รู้จักช่องติช่องโบ้
โบเลยเนาะ
วัชระลำเพลิน OFFiCIAL รู้จักเปิดเข้าไปเบิ่งแหน่ป๊าดพี่คือจัดล็อกแล้วแต่ก่อนหมู่แท้
ไปไม่คล่องตัวเขาว่าเล่น6 โมงแรงที่ได้ไรสั่น
ป๊าดสุดยอดเลยพี่น้องน้องหอมเพิ่นนั่นความรับผิดชอบเพิ่นนี่มาที่หนึ่งเลย
บ้านนางเอกเขาก็แล้วเลยดิแต่นางเอกมาแต่งหน้าแล้วก็แล้ว
แต่ว่าอั่นอีหลีเดะล็อกอื่นบ่ทันได้จัดแต่ว่าล็อกหอมนี่แล้วแล้วพร้อมแต่งหน้าแล้ว
มื้อนี้เขาจะเอาร่างไว้นอกก็เลยได้เร็ว
บ่
แล้วทุกเที่ยกันนั่นล่ะแต่ว่า
มื้อนี้เป็นของโตอยู่แม่นบ่
แต่อยู่ใน มันเป็นของตัวเพราะว่าของนางเอกแล้วตั้งแต่
เออ
5 โมงเนี่ยเช้าพอดีนั่นน่ะ4 โมงพอดี ของนางเอกค่ะ
ประเด็นคืออั่นเอาบ่ไปเบิ่งคอมเมนต์พี่น้องคอมเมนต์ให้อยู่ขอบคุณที่
บ่ได้เบิ่งเลย
ติดที่ถ่ายน้องให้ดูเพราะว่าอั่นเห็นอั่นแบบจำน้องได้อยู่มีคนจำได้
พ่อก็บ่ได้ กินแล้วพี่แอน
แค่เกือบแม่นอั่น มื้อคืนนี้เนาะคันได้ฟ้อนคือสิพี่น้องก็สิมาหามื้อแลงมาหาน้องหอมเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อค่ะเด้อเหลืออีกมืออื่นมามืออื่น
แม่น
เหลืออีกมืออื่นมือสุดท้ายค่ะส่งกลับอีสาน แค่ว่ามือสิกลับ
เออ
เลยบ่ได้กลับ
ดีแล้วล่ะมีงานนั่นน่ะ
เลยอยู่ต่ออีก ก็ได้อยู่ต่ออีก
คุณได้อยู่ต่อแม่นบ่
อยู่ต่อบ่ได้เพราะมีงานอีกวันที่22
เออ 22เราก็ไป
เขามีซ้อน
ขายขำบ่หรือขายงามขายสวย
ขายสวยดิ22 ต้องขายสวยมาเป็นงานภาคอีสาน
ติ ตั้ง เดี๋ยววันที่22นี้พาพี่น้องกันไปเบิ่ง
เอาสิขาย
วันที่22นี้จะพาพี่น้องไปเบิ่งหอมแต่งหน้าแบบว่าเต็ม
เขาจะขาย
แต่งเต็มแม่นบ่วันที่ 22นี่คือแบบตั้งเต็มใช่ไหม
ขำเลย เต็มสวยเศร้าฮอดยามมื้อเช้ากาก
แม่นเพราะว่ามันสอดแจ้งเราต้องขึ้นขึ้นหยังเกาะขึ้นหมอน
ขึ้นหมอนใส่หมอนข้าง
ใส่หมอนใส่หยังเต็มเอ้เขามาอือเหลื่อมมาตั้งแต่หัวจรดเท้า
โอ้ค่ะ
มาดูเพราะว่างานกรุงเทพมันฟ้าวมันไม่ได้แต่งแบบครึ่งหนึ่ง
กรุงเทพบ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่รวบผมซื่อ
แต่ว่างานนั้น
แต่ว่าหน้ากระฉ่ำซุมื้อ
เออ
บ่ได้เคยแต่งหน้าเบาจักเที่ย
อ้าวผู้ลางคนมาคอมเมนต์ว่าหอมไม่ต้องแต่งหน้าหนาไม่ต้องดำบล็อกดำอิหยังขนาดนั้นอ้าวไปเบิ่งไปอ่านลงไปอ่านในคอมเมนต์พี่น้องเธอสิอั่นชื่นใจ
มันอั่นหนานะขนตามันหนา
พี่น้องเพิ่นชื่นชมอยู่ในอั่นอยู่เพิ่นว่า ติดตามน้องอยู่น้องผิวแทนๆที่เต้นจับกลางน่ะชื่ออะไรน่ะ มันใส่ตามมาแต่อั่นทางพู้น พาพี่น้องมาหาเด้อน้องพี่น้องอั่นนี่ล่ะชีวิตกลางวันของน้องหอม ก็สิเป็นประมาณนี้ น้องมีความรับผิดชอบเด้อพี่น้องมาก่อนหมู่พู้น
ใน หน้า ไม่ส้นไปใส่
เฮ็ดเวียก ฮะ
ไม่ส้น
ไผเกาะ
ตาซ้อน
อยู่ในรถพู้นนำหาพากันไปกินข้าวว่าซั้น
เตาล่ะ
เขาก็สิเฮ็ดเต็นท์ตั่ว
ใส่
มันลงมาตั้งแต่ก่อนหมู่พู้นเดะ ก็สิบ่กางเต็นท์กางหยังบ่
กลางอยู่ใส่เขาบอกพี่เมียวว่ากลางตรงไหนแล้วมากลางตีนั่นหรือเปล่า
เออนั่นล่ะกำลัง
เขาไปปลุกพี่เหมียวยันมันไม่หมองอยู่
ป๊าดคือมีความอั่นเอื้อเฟื้อแท
ก็เป็นห่วง
้ นี่ล่ะพี่น้อง ชีวิตกลางวันของ อั่นทีมงานเราก็สิประมาณนี้ไปหากินข้าวกันกินข้าวแล้วบ่น่ะ
กินกินแล้ว
กินข้าวแล้วก็สิหาหม้องร่มอยู่ท่าเตรียมแต่งหน้าพอสิได้ขึ้นหน้าแต่วันซั้นเดะ สู้สู้กำลังใจกันพี่น้องเรานะครับ คอนวอยกำลังขึ้นเหล็กขึ้นนั่งร้านเวที ความอลังการเหมือนเดิมนะครับพี่น้องมื้อแลง มาให้กำลังใจหลายๆแหน่เด้อนะครับให้ชื่นใจให้หายเมื่อยจากงานเมื่อคืนแหน่ซั้นเดะพี่น้อง ขึ้นฮ้านแล้ว เอาพี่น้องร่ำลาไปซะก่อนคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเราเด้อนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องนะครับ เอา ถือว่าร่ำลาไปก่อน ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงนะครับมาให้กำลังใจหลายๆแหน่ก็แล้วกัน เตรียมส่งหมอลำเราออกจากกรุงเทพแล้วก็พรุ่งนี้ส่งหมอลำเรากลับบ้านนะครับ ร่ำลาไปก่อนพี่น้อง เย็นนี้ที่วัดบึงทองหลางลาดพร้าว101นะครับ เอาขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้อง